สวัสดีค่ะ น้องแพรวานะคะ ลูกสาวแม่ปาค่ะ วันนี้ก็น้องแพรวาจะพาทุกคนมาเก็บดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้หลายหลายพี่น้องงามงามพุ่นน่ะเต็มไปหมดเลยจ้ะ สวยงามค่ะ
สวยงามมาก
อีหล่าถือนี่ดูถือนี่ดู ถือไว้แม่สิไปถ่าย นี่จ้ะ มากมายหลากสี
สัน
เก็บฟรีนะคะ ฟรีค่ะ ผุนทางผุนทางไรล่ะ
ขอเด็ดก่อนนะคะ นี่สวยมาก หอม อุ้ยดูตุ้มนี้สิคะ ตุ้มนี้ใหญ่มาก มันอยู่ใกล้ๆทางนะคะ มันก็เลยจะมีเสียงนิดนึง ถ่ายเองค่ะ
หลายหลายพี่น้อง
อุ้ย
เก็บฟรีค่ะทุกคน
เก็บฟรีค่ะ สวยมาก
กำลังคิดอยู่ว่าสิเอาหมากมันไปปลูกนะบ่หเก็บเอาหมากอันเฒ่าๆมันไปปลูกนะบ่
ดูค่ะ ดอกมันสวยมากเลย สวยมาก
มันเยอะมันคือ
หอม
มันเยอะจนเราเลือกไม่ถูกอะ หลายจนเลือกบ่ถูกว่าสิเอาแบบใดสีใดดอกจังใดคือมันสวยงามมันงามไปหมดไหมพี่น้องซื้อๆรถ
<laughs> อ้าวมีเอาไปนี่ มันหอมมาก
ดอกนี้ก็สวยจ้ะ
ไม่พอนะ
สวยงามค่ะ
อ่ะแม่
หลายๆจะก็เลือกว่าถูก
น้อยเกินก็ไม่พอ อุ้ยมีผึ้งคือมันแม่คือมันอารมณ์สมบูรณ์มากเลยอะแบบ
งามงามไปบ่คุณอะ
ไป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  ไม่แต่มันมีหนูเห็นไอ้ดอกไม้สีแดงอันนึง ชอบดอกนี้มากเลยนะคะ มันหอมมันสวย มันไม่ค่อยมีกลิ่น แต่มันหอมมาก มันไม่ค่อยมีกลิ่นแต่มันหอมมากมันถือว่าสวย โอ้โอ้โอ้จะสะดุดล้ม
แม่จะเก็บเอาหมากแข็งไปปลูก
อ๋อโอเค อู้บ้านใกล้ๆบ้านคุณเลย นี่แดด
ไม่ได้ถุงเนาะอีหลาเนาะ
อืม หมวกมันมีไง
เออป่ะ
<laughs>
โอ้ยอีเตีย ถ้าเราได้กับข้าวหาหมวกกัน
เฮ้ยมันมีคือแบบมันมีผึ้งแบบอะไรเลยอะแบบมันดีมาก ตอนนี้อยู่ไกลมาก <laughs> รถอยู่ตรงแถวๆนู่น นู่นแถวแถวๆตรงนู้นค่ะ แต่ตรงนู้นอะ หอมมากอุ้ยผึ้งผึ้งผึ้ง มีผึ้งอยู่ตลอดเวลา หอมมาก เดี๋ยวจะเก็บไปเลยค่ะ
เก็บเอาหมากมันไปปลูกพี่น้อง
โอ้ทุกคนดูจุ่มนี้สิคะ จุ่มเนี้ยจุ่มบริเวณเนี้ย ผึ้งอยู่รอบ ตอนเนี้ย หนูรู้สึกว่าหนูคือเจ้าหญิง รู้สึกจริงๆ โอ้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  อันนี้เอาตัวนี้นะคะ ว้าวตัวนี้สวยมาก ฮู้ วิว หอมมาก สีเดียวกับเสื้อเลย หอมมาก โอ้ดูทุกคนดูตรงนี้เนี่ยชมพูไปหมดเลย ว้าว นี่นะคะ ตรงนู้นแม่ แม่อยู่ตรงนู้น แม่ โอ้อันนี้สวยๆอันนี้สวยมาก มันสวยมาก คนดูค่ะ นี่คือดอกไม้หมดเลย